ุประเทศไม่ต้องทำกันทั้งประเทศและง่ายที่สุดก็คืนอนิมนต์พระทุกองค์ทุกวัดเลยในแต่ละถิ่นนั้นจในแต่ละจังหวัดรวมกันและก็นั่นแหละญาติโยมก็ม,มามาตักบาทกันอย่าง,น,งนั้นแหละอันนี้ถึงจะเรียกว่าทําบุญประเทศพุทธบุตรมีกี่รูปทั้งประเทศนี่ ทั้งพระทั้งเนนนีมนมาให้หมดเลยอย่างนั้นก็ห้าแสนรูปเนี่ยทำทั้งทีอย่างนี้นจ้ะเพราะท่านก็ตั้งฉันทุกวันอยู่แล้วเราก็ตั้งใส่บาตรกันอยู่แล้วแต่ว่าเราทยอยใส่อันนี้เราทําเป็นปกติแต่ว่ามันต้องทําในระดับมหาสัจจันท์สักครั้งหนึ่งในชีวิตนิมนมารวมกันทุกวัดทุกรูปเลยแล้วก็จัดตักบ,บาตรกันทั้ง,งประเทศอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าทำบุญประเทศ ดวงเมืองจะดีโอ้ oh, จะดีมากๆเลย